สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้คุณครูกฤษฎินยอดคำตัน ก็ต้องมีบทเรียนเนื้อหาในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ หมวดวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเริ่มเรียนเนื้อหาในวันนี้นะครับ ในวันนี้เราก็จะมีสไลด์ความรู้ของการเรียนภาษาอังกฤษด้วยเนื้อหาหนึ่งเรื่องนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ คุณครูกฤษฎินยอดคำตันนะครับ คุณครูคศ1กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษนะครับ ในวันนี้คุณครูก็จะมีตัวอย่างภาพประกอบนะครับสำหรับคำว่า verb to be คำว่า verb to be คือตัวนี้ตัวเดียวก่อนนะครับ ตัวเนี้ย จะใช้คู่กับตัวนี้นะครับผมนี่ดูแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวรอบๆนี้เราไม่ต้องมองนะครับ เราเรียนทีละตัว คุณครูก็ภูมิใจนำเสนอสาระการเรียนรู้ช่วงชั้นที่2นะครับ ก็คือระดับป .4 ถึงป .6 นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ ในวันนี้ก็คือ 1. นักเรียนมีความเข้าใจคำกริยา verb to be คำว่า verb to be ก็คือ is am are is am are ก็คือเป็นอยู่คือนะครับ แปลว่าเป็นอยู่คือได้อย่างเดียว ข้อ 2 นักเรียนสามารถสร้างคำถามด้วยคำกริยา verb to be is am are ที่เกี่ยวข้องกับคำคุณศัพท์ได้นะครับ เรามาเรียนรู้ความหมายคำกริยา verb to be กันก่อนอันดับแรกนะครับ is am are ก็คือ verb to be เขาเรียกว่า verb to be นะครับ ไปกันเลยครับ to be ที่เราดูนะครับภาพประกอบคือ I am เราจะคุ้นเคยกันบ่อย you are he is ใช้กับผู้ชายนะครับ เรียกผู้ชาย she is ใช้เรียกกับเพศหญิงนะครับ ส่วน we are ก็คือรวมทั้งหญิงทั้งชายมากกว่า 1 คนขึ้นไปนะครับผม verb to be is am are มีหลักการใช้ยังไงบ้าง ข้อแรก มันก็จะมีการใช้เป็นคำกริยาสำคัญในประโยค ประโยคที่เราพูดออกมาเปล่งเสียงออกมา จะมีความหมายว่าเป็นอยู่คือนะครับ ใช้วางไว้ข้างหน้ากลุ่มคำ adjective คำว่า adjective ก็คือ สูงต่ำดำขาวเขียว อ้วนผอมอะไรก็ว่าไป ใช้เป็นคำกริยาช่วยในโครงสร้างของ ประโยค ประโยคที่เรากำลังมองเห็นณเวลาที่เราพูดก็คือ continuous ing นะ หลักการใช้กับประธานในประโยค บุรุษที่ 3คำว่าประธานก็คือ สิ่งที่เราเปล่งเสียงออกไปแรกที่เราจะเรียกเขานะครับ เช่น he she it เราเรียกถึงบุคคลที่3นะ ชื่อคนเดียวหรือสัตว์ตัวเดียวคำว่าชื่อเช่นพูดลอยๆขึ้นมาเช่นแจ็ค แอปเปิลอย่างเงี้ย เราก็จะ ต้องใช้บุรุษที่ 3 ที่เราเรียกชื่อมาใช้กับ is ตัว is ก็คือ he is a teacher แปลว่าเขาเป็นคุณครูคนหนึ่ง ก็คือสรรพนามบุรุษที่ 3 ก็คือตัวนี้ เราเรียกผู้ชายคนนี้ Sam is a singer คำว่า Sam ก็คือบุรุษที่ 3 ที่เราเรียกชื่อโดดๆขึ้นมาชื่อคนเดียวนะครับผมพยายามจำไว้ She is in the room แปลว่าเราเรียกผู้หญิง ผู้หญิงเพศหญิงเธอหรือหล่อนอยู่ในห้องเรียนอย่าลืมว่า is am are ต้องดูตามบริบทด้วย แปลว่าเป็นอยู่คือก็จริงแต่เธอเนี่ยอยู่ในห้องห้องเรียนหรือห้องนั่งเล่นห้องที่บ้านก็ว่ากันไป My father is sleeping แปลว่าอะไร คุณพ่อของฉันเนี่ยกำลังนอน ก็คือเราเดินไปณเวลานั้นเราไปเจอพอดี เราก็ต้องบอกว่า My father is sleeping It is a dog เราไม่รู้ว่าสัตว์นี้คือสัตว์อะไร เราบอกว่าอ๋อมันคือสุนัขหนึ่งตัว ก็ต้องว่า it is a dog เราห้ามบอกว่าแซมนะครับ แต่บางคนอาจจะยกตัวอย่างเป็น Jody is a dog Jody เป็นชื่อของหมาตัวนี้ก็ได้ The pencil is on the table ดินสออยู่บนโต๊ะ เราก็สามารถเรียกได้นะครับ ทีนี้เราเรียนหลักการความหมายมันเนี่ย มันก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ เช่น ต่อมาบุรุษที่ 1 ก็คือ I เรานี่แหละเป็นคนพูด เขาเรียกว่าบุรุษที่ 1 ใช้กับ am เสมอไป เช่น I am a student. I am under the table ตัว e ตกมาด้านล่างนิดนึง แปลว่าอันนี้เราต้องแปลว่าฉันเป็นนักเรียนคนหนึ่งนะ เราไม่ได้บอกว่าฉันอยู่ มันไม่เกี่ยวนะครับ บริบทตรงนี้แปลว่า I am a student ฉันเป็นนักเรียน I am under อันนี้ถึงจะแปลว่าอยู่ได้ เพราะว่า under ว่าอยู่ใต้ I am ว่าอยู่ไง I am under the table ฉันอยู่ใต้โต๊ะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ประธานสรรพนามที่เป็น UVD นะครับ ที่เราเรียกว่าเป็นประธานพหูพจน์มากกว่า 1 คน เขาจะใช้คำว่า are อย่าลืมว่า is am are ก็คือใช้กับสรรพนามเปลี่ยนไปตามสรรพนามนะครับ ก็คือ are นะ We are nurses แปลว่าอะไร พวกเราสองคนเนี่ยเป็นพยาบาลMy father and I are in the room ทำไมไม่ใช้คำว่า I am in the room เพราะ my father ก็อีกคนหนึ่งและกับเรารวมกับเราก็จะเป็นสองคน ก็คือ my father and I are in the room เราและพ่อของเราอยู่ในห้องThey are policemen. They แปลว่าสองคนขึ้นไปนะ เราเรียกถึงบุคคลอื่น They are policemen แปลว่าตำรวจหญิงนะครับ ถ้าเป็นตำรวจชายจะเรียกว่า policeman. สุดา and her friends แปลว่าสุดาและเพื่อนของเธอเนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้เราใช้ are เราไม่ใช้ is ยกเว้น he she it นะครับ You are very good แปลว่าอะไร คุณเป็นคนที่ดีมากเลย อาจจะเมตตาหรือกรุณาใจดี เอื้อเฟื้อ อะไรเงี้ย ก็ต้องเป็นว่าเขาเป็นคนที่ดีมาก ๆ เลย You are very good ประโยคแต่ละประโยคต้องมี verb มารองรับ verb to be อย่างเงี้ย The players are in the playground อันนี้ถึงจะแปลว่าอยู่ ผู้เล่นหรือนักเตะหรือนักตบวอลเลย์บอลหรือนักเตะตะกร้ออยู่ในสนามก็ได้ ตรงนี้เขาไม่รู้ว่าเป็นกีฬาประเภทใด แต่ให้รู้ว่าเป็นผู้เล่น The players เพราะว่ามันมีตัวเนี้ยตัว s ต้องใช้ are สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณและสวัสดีสำหรับความรู้เรื่อง verb to be ในวันนี้นะครับ หวังว่านักเรียนจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้ ก็ขอสวัสดีสำหรับคลิปวิดีโอนำเสนอการเรียนออนไลน์วันนี้นะครับผม